ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักในหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงาน
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ขอนำเสนอ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเท้าพ่อ บ้านดอนแซง หมู่ที่ 16 ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเรารักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืน
1. ข้อมูลพื้นฐานบ้านดอนแซง หมู่ที่ 16 ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ เดิมชื่อ บ้านคอนแซง มีลักษณะเป็นดอนเป็นป่า มีต้นไม้ ต้นชาก ต้นกุง และต้นไม้อื่นขึ้นอย่างหนาแน่น ต่อมามีพ่อใหญ่ล้อม สายสิทธิ์ได้เป็นผู้นำในการออกมาตั้งบ้านเรือนเป็นคนแรก หลังจากนั้นได้มีประชาชนออกมาอาศัยใกล้เคียงเพิ่มมากขึ้น จึงได้ขอแยกหมู่บ้าน ตั้งชื่อว่าบ้านดอนแซง เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ปัจจุบันมีประชากรในหมู่บ้าน 369 คน มีครัวเรือน 121 ครัวเรือน
เราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้น
ชุดมวลชนสัมพันธ์ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าแนะนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเท้าพ่อที่บ้านดอนแซง ได้น้อมนำเอาแนวความคิดด้านเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ โดยจัดดำเนินกิจกรรมอย่างเป็นสัดส่วน มีกิจกรรมโดดเด่นคือ
เราเคยไม่ย่อหย่อน
ด้านการทำการเกษตรผสมผสานหลายอย่าง เน้นการใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเหลือจึงจำหน่าย หรือแลกเปลี่ยนกันเองในหมู่บ้าน 2. การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านและลูกบ้านมีความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อเป็นอย่างดี มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน มีความรู้คู่คุณธรรม มีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในหมู่บ้าน 2.1 ด้านความพอประมาณ มีการผลิตเพื่อการบริโภคในครอบครัวและหมู่บ้าน หากมีเหลือจึงจำหน่าย มีกิจกรรมที่ทำให้หมู่บ้านมีการพัฒนาที่ก้าวหน้า มีการสนับสนุนครอบครัวให้มีการออมเงิน มีการทำบัญชีครัวเรือน รายรับรายจ่าย และมีการวางแผนการใช้อย่างเหมาะสม
เสมือนญาติ
2.2 ด้านความมีเหตุผล มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดทำแผนหมู่บ้านจากการมีส่วนร่วมของสมาชิกในหมู่บ้าน รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างชาญฉลาด เกิดความยั่งยืน หมู่บ้านมีการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่าเกิด
2.3 ด้านภูมิคุ้มกัน หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านปลอดอบายมุข มีแผนการเฝ้าระวังยาเสพติด มีเครือข่ายความร่วมมือช่วยเหลือแบ่งปัน มีกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน มีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ มีการบริหารจัดการขยะที่ถูกวิธี มีกิจกรรมให้การศึกษาแก่เยาวชน หมู่บ้าน ความหลากหลาย ด้านการผลิต มีการสร้างงานในหมู่บ้าน ป้องกันการอพยพย้ายแรงงาน 2.4 ด้านความรู้คู่คุณธรรม หมู่บ้านมีแผนส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรม มีการทำบุญในวันสำคัญต่างๆ มีการบำรุงพัฒนาวัดและฌาปนสถานของหมู่บ้าน หมู่บ้านมีแหล่งศึกษาเรียนรู้ดูงาน มีการรวบรวมจัดทำเอกสารหมู่บ้าน มีการถ่ายทอดแนวความคิด ความรู้ แนวทางการทำงานต่างๆ
อย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจ
2.5 จัดทำแผนพัฒนาชุมชน จัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านมีความสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยมีจุดเด่นคือ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเท้าพ่อมาใช้อย่างเข้าใจ 3. การขยายผล การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ออกไปสู่ภายนอก หมู่บ้านขยายผลให้หมู่บ้านอื่นดำเนินการตาม สร้างเครือข่ายพัฒนาชุมชน 4. มีการลงข้อมูลในระบบแอปพลิเคชัน ติดตามงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนดำเนินการให้มีการลงข้อมูล และปรับปรุงข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมต่างๆที่กล่าวมา กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 จึงเสนอบ้านดอนแซง หมู่ที่ 16 ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ เนื่องจากจัดกิจกรรมได้สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างภูมิปัญญา พัฒนาคุณภาพชีวิต สัมฤทธิ์ผลความมั่นคง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ
ยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักและเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักและหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ